แม่มาหาตังค์แถวนี้เหรอ
ฉันมาดูว่าเขาบริจาคอะไรบ้าง
ฮะ แม่จะมาบริจาคร่างกายเหรอคะแม่เป็นอะไรก่อนอ๋อมาหาหมอผมไม่แห้ง
ไม่ <laughs> ผมเงาเพราะสุขภาพผมดีค่ะ
แม่กระชากอีกทีก็ขาดติดมือแล้วนะ
อันนี้ใส่วิกไม่ใช่ ผมหรือใยมะพร้าวเอาดีๆที่ยัดที่นอนปะ ไม่จริงๆวันนี้มาตรวจสุขภาพ
แม่แขกเนี่ยหน้าตาเนี่ยอาจจะเด็กเท่าเราแต่สุขภาพข้างในอ่ะแก่กว่าเราเยอะ
ข้างในคือไม่ไหวแล้วตรวจไปกูจะกลัวเจอนั่นเจอนี่
การที่ไม่ตรวจเราก็ไม่เจอนะคะเพราะล่าสุดอีแพมตรวจเจออะไรคะไขมันพอกตับค่ะ
แปลว่าไม่เป็นนะคะ เจออะไรอีก อ๋อไม่แปลกค่ะดูสภาพแล้วก็น่าจะไม่เกินจริงนะคะเรื่องนี้
แม่ มีมือมีตีนก็เดินไปนะแม่นะ
ลงทะเบียนก่อน
อันนี้ใช้เบี้ยยังชีพคนชราใช้ได้ไหมคะ
ไม่ได้
โรงพยาบาลอินทรารัตน์เนี่ย
ค่ะ
มาช่วยเบื้อ
เรียกว่าช่วยอะ <laughs> สนับสนุนใช่ไหม
ไม่เขาเรียกวงเวียนชีวิต
ต้องขอบคุณพี่วาดพาฉันมาที่ไหนเนี่ยมันโอหรือเปล่า
โอ้โหแม่ของเขาใหม่จัดเขาไม่ได้ซื้อเครื่องมือสองมาแม่ ใครเซ็กซี่กว่ากันใช่ไหมอันนี้เซ็กซี่มีผัวแต่อันนี้เซ็กซี่ไปทำนมไปก็ไม่มีผัวค่าเท่ากันเจ้าหน้าที่นะไม่เชิญชวนดิฉันทำศัลยกรรมอะไรเลยค่ะเพราะว่าสวยอยู่แล้วแต่
ยังไงฮะ ไม่เพราะว่าไม่มีที่จะใส่แล้วค่ะ
<laughs> ไม่แต่เห็นหน้าแม่ปุ๊บ
ชวนทำนั่นทำนี่เหรอ
ทำนั้นทำนี่ทำหลายอย่างมาก
แปลว่าไม่สวย
ไม่สวย
โอเคไม่มีผัวแปลว่า
ต้องปรับปรุง ไม่สวย
โอเคจบค่ะ
โอเคจบอิงฟ้ากล่าว เราก็ให้แม่แขกเนี่ยมาเจาะเลือดเพื่อเอาเลือดชั่วออก อ๋อไม่ใช่
เอาออกบ้าง
รอบที่แล้วหนูก็เพิ่งรู้ตัวนะว่าหนูเป็นไขมันพอกตับหมอถามว่าระหว่างตัดกระเพาะกับตัดขาเนี่ยเลือกอะไรคะอ๋อตัดกระเพาะดีกว่าพนมมือ
ตัด
มันอันเล็กกว่าอันนู้นอีกนะยังกลัวอีกทำใจสบายๆนะคะ
ตอนนี้นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วอยู่
เพราะแก้วแม่แก้วอยู่หน้าแบบฟินเข็มมากอะเธอ
โอ้
หน้าแบบฟินเข็ม
แล้วจิ้มโบท็อกไม่กลัวเหรอครับ
อ๋อไม่กลัวค่ะนั้นใส่ยาชา
<laughs> เป็นไงล่ะแม่กูลายมานะ
เฮ้ยมือเบาคุณพยาบาลที่นี่มือเบามาก
แต่หนูตีนหนัก
เขาใช้มือค่ะ
ฮะ หลังจากแม่แขกนะคะไม่ได้กินข้าวมาทั้งคืนมันจะได้รู้ว่าผลเลือดเนี่ยมีเลือดชั่วกี่เปอร์เซ็นต์เลือดดิ
หิวน้ำมากแต่เมื่อคืนนี้
แม่แล้วแม่อดกี่ชั่วโมงเขาบอกให้อดเนี่ยแค่8 ชั่วโมง
ก็เที่ยงคืนจนถึงตอนนี้จะ10 โมงแล้วเนี่ยแต่ว่า
เอ้าทำไมล่ะลืมไปกูมาสาย
ไม่ได้นะคะรออยู่นัดเวลากระเทยนัด9 โมงมาเกือบ 10 โมง
มา 10 โมง
แล้วเขาใส่ส้นสูงมาเอ็กซเรย์ได้ด้วยเหรอครับ
เอาก็เข้ากับชุดเขียวไงคิดว่าโปรเจกต์รันเวย์โพสซะยิ่งกว่านางงามพี่ณวัฒน์ปิดประตูก่อนดีกว่าทนไม่ไหวแล้ว ห้องนี้เนี่ยเป็นการซ้อมดูดนะแม่
ยังไงอะ ไฟจะดูดฉันไหมอันนี้คือตรวจคลื่นไฟฟ้า
ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ซึ่งเราจะเอาเครื่องนี้เหน็บไว้ที่หัวนม เครื่องเขาได้มาตรฐานที่เครื่องมือสองค่ะรอบที่แล้วอีแพมบอกว่า
ใช่ค่ะ <laughs> มือสองไหมคะคุณพยาบาลมือหนึ่ง
มือหนึ่งรอบที่แล้วเนี่ยเราก็บอกคุณพยาบาลคะตรวจยังไงก็ได้ค่ะให้หนูผ่านถ้าไม่ผ่าน
<laughs> มีเรื่อง
มีเรื่องค่ะหนูจะผ่าค่ะ
ไม่ดูดกับแม่ไม่ต้องกลัวเขามีเครื่องตัดไฟอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ safety cut ค่ะ
โอ้ยตายแล้ว
แม่แล้วแม่ทำไมต้องใส่ส้นสูงขึ้นเตียงด้วยล่ะ
Always on high heel คุณณวัฒน์ให้นโยบายเอาไว้ว่า
ว่าต้องสวยตลอดเวลา
คนในองค์กรต้องใส่ส้นสูงตลอดเวลาโอเค
โอเคมีหน้าละหัวเข่าเสื่อมละ รอแม่อุ๊ย
เสร็จแล้วอีนี่ไฟไม่ดูด
จริงเหรอแม่
คุณ พยาบาลทำดีมาก
safety cut ดีจังเลยค่ะคุณพี่
ไฟไม่ดูดนะคะทุกคน confirm ไป
ทำอะไรต่อคะตรวจ
ทำอะไรต่อคะตอนนี้
อันนี้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ
เยี่ยวหรือเปล่าคะ ว้ายตายแล้วรวดเร็วมาก
ค่ะ เร็วมากเดี๋ยวรอฟังผลประม
ใช่
รอฟังผล
าณกี่นาทีกี่ชั่วโมง 1ชั่วโมง
ชั่วโมงนึงค่ะ
ชั่วโมงซึ่งไม่ต้องรับยากลับบ้านด้วย
ไม่ คือเราตรวจร่างกาย
ขอบคุณโรงพยาบาลอินทรารัตน์มากนะคะที่ช่วยสนับสนุนนะคะ
ดูแลการตรวจสุขภาพ
ดูแลการตรวจสุขภาพก่อนที่จะไปบริจาคร่างกาย
ไม่ใช่ก่อนก็คือจริงๆ
อ๋อ
check up ได้ปกติเลยประจำปีได้นะคะ
check up ได้ตามปกติ ประจำปี
แพมตรวจไวมากเจ้าหน้าที่ดูแลดีมาก
เอาก็หนูบอกแล้วไงก็หนูมาแล้วรอบนึงไม่เสียเวลาค่ะ
แป๊บเดียวเดี๋ยวเรามาฟังผลเนาะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
นะคะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าใครว่างก็แวะมาได้นะคะ
เหรอต้องรอว่างเหรอเราแวะมา
เอาแล้วไม่ว่างจะมาใหม่อ่ะ
โอเคจริงนะคะ
โอเคค่ะ